เอ้ยเหลือใจเด้บ่ได้ไปน้ำหมูเออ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 หัวซักแล้วเออเออเออนี่ห้ามลุกนะห้ามลุกนะ โอ้โอ้เดี๋ยวหลัง โอ้โอ้เดี๋ยวหลัง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แวะแล้วแวะแล้วค่ะ แวะบ้านนะโมหน่อยแล้ว ผ่านผุ่นเสียงพูดอ่ะ เฮ้ยขี่ให้แล้วก่อน อื้อให้แล้วก่อนอื้อกลางทางอีกต่างหากอู้
ไปบนปู หาพี่หาพี่
ไปหาพี่ปีเลย
หาพี่เลยเออ
ไป เออเก่งแต่มือนี้คุณครูไปใส่คือบ่ได้พายาง โอ้ครูไปแหงาน เบย แม่โม่แม่โม่หาว
ไม่กล้วยไม่กล้วยนะ
มาหาผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวผู้สาวมาหา
รอจริงตัวอยู่ อันก็
ผู้สาวมาหา ขอเสียงหน่อยแล้ว ใส่บางหันคือห่าวดีแท้อยู่ห้องอยู่แอ๊กแอ๊กแอ๊กแท้
สาวคุณค่อยสูงหยา อ้าวนี่ก็
เออคือถอยจังซั่นน้ำมนต์
เอา
คือยานน้องดิ
น้องใหญ่กว่าพี่ลง เพื่ออะ การไฟล้มใส่พี่อีก
ไม่รุ่นเจอกันแล้ว
น่าน่า น่า
วิน้ำมนต์ยานเขาเลยนี่
เฮ้ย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 อะเฮ้ยอะ
เก่งแต่ละ
คุณไปหาน้องหาน้อง
เออ
หาน้อง
น้ำโมนะเจอกับน้ำมุน
หาน้องหาน้อง เอาน้ำโมน้ำโม น้ำโมโยนเด้อน้ำโม
เอาเลย เฮ้ยเอาว่าถึงเซ็ตน้ำมนต์ <laughs> ตาเหลียกมองมองเสียงก่อนขอเสียงก่อนเร็ว
เสียงกันนะน้ำโม
ใส่ขอเสียงก่อนนะโม
น้ำโมเสียงน้ำโม
เสียงก่อนครับก่อนเร็ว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 
น้ำโม
เอาตั้งได้บ่เอา
น้ำโมมีเสียงว่าน้ำโมไหม
เสียงครับรอๆก่อน
เอา
เอ้ย <laughs> คุยสาว
น้ำโมสูงไหมโบกโบกกันโบกกัน โบกกันดิโบกกันดิ
เออเออเออ
โบก นี่สูน้องไว้เตะ
เออ
เออเสียงแหม
เสียง
เสียงเขาดังคือหยังนี่
เอาอีหลาอีหลาเสียงอีหลาเสียงอีหลาดิ
ทิฟฟี่เนาะ ใส่อีหล่าเสียงจังไดอีหล่า
อีหล่าเสียงจังไดเบิ่งมึงน้องเสียงบ่ยางรอนี่ล่ะเสียงจังได
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนเสียงเลยจ้าก่อน
นี่ เสียงหวาน
นี่หลานนี่เสียง
น้องใหญ่แห้ง
เฮ้ยบ่ต้องห่วงพุ่น
เนี่ยมันย่อง
อีหลาเสียง
ขอ
เลย
อีหลา
ขออีกแล้วพุ่นขออีกแล้ว
น้ำโมเอา มาเลยมาเลย
เออ เอออย่าเล่นอย่าเล่น
อืม
อี ผู้พี่นี่ย่านได้เบิ่งแล้ว
เออระวังเด้อระวังเด้อ
อย่าเข้าไป
ย่านนะโม
มาหนึ่งไปมาหนึ่งไปมาหนึ่ง
ย่านผู้บ่าวแล้วย่านผู้บ่าวแล้ว ผู้บ่าวคุ้มมาโพดเว้ย
อย่าเข้าไป ไปมาหนึ่งมาครับผู้บ่าว
เอาพี่ปีมากันนี่น้องไว้เนี่ย
ถูเดี๋ยวดิจ้าจะมองถูเลย
หยุมผมบับ
อ่ะ
พี่ปีติพาน้องไปถูเสาติไป เออไป ไปพาน้องไปถูเสาเด้อ เออ ไปพุ่นเสาใหญ่พุ่นแหม เสาใหญ่พุ่น โอ้ตกลมตกลม ทางพุ่นไปจอบร้อยอ้อยแล้ว เออผูกไว้นั่นละให้ถูเสาอยู่นั่นละ สาดน้ำใส่นั่นละก็ถูเสาให้อันเอาน้ำใส่แล้วก็ถูให้ โอ้ยจะไปจกถุงอันพี่แบงค์เถอะ <laughs> ก่อนนี้ติดใจแล้วผู้ใดมีถุงยามพี่ปีน้ำตลอด
มันคือยาทุ่งยามเลย
<laughs> ติดใจถุงยาม เออเอาถูคัก
เมื่อพี่ปีเพิ่นสิมักกินยาทุ่งยาม
เออพี่ปีมักแล้วมักผู้บ่าวแล้ว
โอ้สิเบิดล่ะ
เอาไว้ให้น้องกินซะ น้องย่างเอาไว้ให้น้องเอาไว้ให้น้อง เออพุ่นพุ่นเอาถังพุ่นมาตักน้ำสาดใส่ให้ เออเอาคักๆน้ำมนต์เออมีแห้งบ่ เออนั่นตักน้ำเองเลยตักถึงอยู่ ไปถูไหมไปถูไหม หุ่นเหมือนพี่ปีตอนเล็กๆเลยนะคะน้ำมนต์นี่หุ่นเดียวกันเลยเฮ้ย เด็กหน่อยในคอกอยากออกมาแล้วบ่ได้ออกมาเล่นน้ำมู เครียดแล้วพุ่นดำพึบดำพึบแล้วพุ่น เครียดหลายเครียดหลายเด้อคนในคอกเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เด็กหน่อยในคอกแหม เครียดเครียดนะ เครียดละทางพุ่นเครียดละบ่ได้ออกมาน้ำมูเออเออเออ เออเออ เออเออเครียดคักเลย เออ ผู้สาวมาเฮียนกับพี่มาหา เดี๋ยวใจบ่ได้ออกไปเล่นน้ำมู เฮ้ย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  เอายกสองขาบ้างเอา เอาเครียดไร หัวซักกระแม่มเลย เอา เอาหัวมุดดินเบิ้งเอาขันเชียดนะเอา เอา เออ เยอะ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 สิเปิดคอกสิเปิดคอกครับ
ถูมาถูพี่มันถูทำไมหรอก ถูมาจะไหล
ไปถูพี่แล้วเอาข้างนั้นจะถูเดี๋ยวพี่เบิ่ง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 
<laughs> เอ้ยเหลือใจเด้บ่ได้ไปน้ำหมูเออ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 หัวซักแล้วเออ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  เออ อยากออกไปเล่นน้ำหมูครับเอ้ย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  เออ ผู้สาวมาแตะไส ผู้สาวมาแตะไสมา ขอเสียงนะครับ แฮ่ <laughs>
อะไรขอเสียงก่อนสิกินกล้วยแล้วเนาะ เอาโมขอเสียงหน่อยครับ
ตันคักยังวะ เพิ่นอ่ะเพิ่นอ่ะ
โอ้ไปจะขาแม่ไปจะตีแห้ง ขาเต้นขึ้นเลยนะ
แขนอันตั้น
ขากระยายโต้กระยาย
ท้องจนติจุดินแล้ว <laughs> กาแฟกาแฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่โมก็เล่นกลแล้วบัดนี้เอาเอา เอา เอา แม่โมเล่นกลแล้ว
แต่เป็นข้าวยิ่งพอดีเนาะ ใหญ่ข้าวยิ่งพอดีเลย
เฉินเล่นเจนเล่นเฉินเล่นเจน เฮ้ย กาแฟกาแฟ เขาจะคั่วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาหาน้องหมดนะโมแล้ว เห็นน้องวึดวัดวึดวัดมาหาน้องแล้วค่ะ
น้องแน่น้องไม่มูลน้องอยู่ผู้เดียวเลย
เออ โอ้พี่ปีว่าโอ้จักสิไปทางใดดอบัดนี้เนาะทางพุ่นก็บ่มีหมู่เออเอา <laughs> น้ำมนต์ก็บ่มีหมู่ วิ่งไปวิ่งมาเอา เฮ้ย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 เล่นกลแล้วทางพุ่นเอาแล้ว เออเอาขึ้นขี่เลยนะโม ขึ้นขี่เลย อ่ะขึ้นขี่เลย ขึ้นขี่เลยขึ้นขี่เลย เอาขึ้นขี่เลยแม่นอนล่ะ
แม่ดูดำแม่ดูหัวดำ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
เขาจะขึ้นนอนเหรอ ไม่ใช่นะคะ แม่ของน้ำหมูบอกว่ามาเล่นกับแม่ก็ได้ มันมีคนเล่นจะเล่นกับแม่ อะไรอะไรจะคิดว่าแม่อยู่เดียว
<laughs> ฮึดฮึด
อะไรคิดว่าแม่อยู่เดียว
ฮึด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  เอิ้นพี่ปีมาเอิ้นพี่ปีมาเบิ่ง
อะไรก็ตั้งขา
เอาเรียกเรียกเรียกพี่ปีหน่อย เร็ว เรียกพี่ปีมา พี่ปีครับ นี่ทางนั้นเอิ้น ตกลมติ
จอยที่ตม
โอ้ตกลมตกลมห้องโอ้บัดหนึ่งอันเด้พี่ปีอยู่นั่นนั่น พุ่นพุ่นพี่ปีอยู่พุ่นละพุ่น ว่าจักสิหันกล้องไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย
มีความวุ่นวาย
เออ โฟกัสบ่ถูกเลย โอ้ยอยากมีกล้องสองตัวเด้ พุ่นเพิ่นถูแม่พุ่น
เอ๊ะไม่อยากออก
เห็นหมู่เนาะอยากไปเล่นนำหมู่
หาพี่ผมนี่จำมัน ไปหาพี่ผม
อะไรอย่าออกสิออกมา
แม่โมแสดงมายากลแล้ว สาวปีบ่มาหา
อันนี้คือเขาเป็นแก่งยางนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาหยัง เฮ้อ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 ไปแล้วพุ่น ไปแล้วอย่าไปหาอัน พี่อันผาภูมิเด้อ โอ้เอาหญ้ามาให้น้องพ่อใหญ่เสม คาบหญ้ามาให้น้องถือหญ้ามาให้น้องโอ้ยเนาะไปอีกแล้วพี่น้อง ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วไปเอาหญ้ามาให้น้องอีกแล้ว โอ้ อันทั้งอยากเล่นน้ำน้ำมนต์ทั้งอยากมาหาน้ำโมน้อยเอาแต่เล่นแต่นี่ เออ ลัดมาปูมูลลัดมา ถอยถอยปีถอยมา พี่ อย่าไปหาพี่ผาพุ่มได ไปหาผาพุ่มมันได้น้องเลยนะจะบอกนะได้ลูกเลยนะ ทั้งอยากเล่นน้ำอันแม่โม่น้ำโม่ทั้งอยากไปเล่นน้ำน้องน้ำมนต์ ปีบอกโอ้มือนี้เลือกบ่ถูกจักสิไปหาไผดี <laughs> ไปอีกแล้ว <laughs> บัดยามพี่ปีไปผุ่นแม่โมกะเด่นกลอยู่ทางพี่อุ้ยแม่โมติดแห้ง จอบลอยแต่หญ้าน้องหันว่า เอา อ้วนมึงระวังนะอ้วนระวังนะ <laughs> อ้วนระวังนะอ้วนระวังนะ พูดพูด โย่เฮ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลยนะโมขึ้นเลย จัดการเลย จัดการเลย ขี่คอเลย เออนั่นขี่คอเลยขี่คอเลย เอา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  เอา เอาฮึบฮึบเอาฮึบเอาฮึบเออนั่นตัว <laughs> เอาเอา ตกซะเนาะตกซะเนาะ โอ้ตกซะเนาะ ไปตาเบิ่งแต่ละเนาะคู่นั่นกับพ่อคู่นั่นเนาะ <laughs> อันนี้คู่จอย อันนี้คู่สาวจอยนะคะ สาวขาเลาะ นี่ล่ะพี่ปีเบิ่งไว้หุ่นพี่ปีแต่หน่อยกับจังสี่ล่ะมาอีกแล้วแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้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  โอ้ ไปตายนั่นถอยถอยถอย เออ เออ <laughs> อีแม่อีแม่ผมเลยนี่ เฮ้ยแม่ปัญหา เอ้ยผู้บ่าวอันผาพุ่ม ย่อยเด้ ผู้สาวก็เลยคึกเฮ้ย เฮิ่นพุ่น พุ่น พุ่นหาวแล้ว ขี่เกียร์เลยนะโมขี่เกียร์เลย ขี่เกียร์เลยเออนั่นเออนั่น หาบเลย โอ้ ฝึกไปพอพันชั้นเยี่ยม เฮ้ยเนาะ ผมบ่ได้ไปเล่นน้ำพี่ปีกับน้องน้ำมนต์ผมก็เล่นกับแม่ก็ได้ตัว นี่ นี่ นี่ห้ามลุกนะห้ามลุกนะ โอ้โอ้เดี๋ยวหลังโอ้โอ้เดี๋ยวหลัง <laughs> โอ้ย สุดยอดเลยค่ะเบิ่งเอาเด้อลูกชายผู้ใด ฮะทางพุ่นเป็นหยังเกาะถูกันวะติ ต้นอันเสาใหญ่มีบ่ถูติอยากถูพี่ติพุ่นถูกระตากกระตากอยู่เออพี่ก็นอนลงแน่เออเออนอนลงให้น้องถูมาเอาน้องไปใส่อีกพี่นอนลงให้ถูแล้วแหม เอามาถูว่ะบัดยามพี่นอนลงแล้วบ่มาถู เออบัดอยู่กันนะโมละบ่นอน นี่ เอิ้นเอาพี่ล่ะ นี่ <laughs> เบกไปเฮ็ดให้ตาแม่โมหาวนั่นว่า เอิ้นพี่ปีไปหาพ่อใหญ่เต็มเอ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ เออ โอ้มาแล้วพ่อกับแม่มาแล้ว เออ แม่ทางนี้ผันนอนอ่อนแล้ว เอา เออนอนให้พ่อลงหรือนอนจังใดนี่เอาเอา
มานี่มานี่เราโม
เอาเอาพ่อใหญ่เต็มเอ้ยถึงได้นั่น
เธอน่ารักมากเลยเธอมา
ระวังโตนะถึงโตนะ
ปีนข้อให้ดูหน่อยสิ
นั่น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 หันหน้าไปหาน้องแล้วบัดนี้ เอาว่าจังใด อึ่งใหญ่กับอึ่งน้อย <laughs> ลูกจอย โอ้ให้จับแน่จับแล้วก็แล้วคนอยากจับอยู่พุ่นแหม ข้างอยู่หึมหึมหึมอยู่